สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ลุงหรั่งขายของวันนี้ลุงจะมาแนะนำรถยนต์คันนี้นะครับ Toyota CHR HV HI Top นะฮะปี สองพันสิบแปด ครับ เขาแจ้งมาว่าสวยสุดในรุ่นนะครับ มือเดียว สภาพป้ายแดง กลิ่นใหม่ยังอยู่ใช้น้อย สี่หมื่น โล เอ่อแท้ๆนะครับ เช็คศูนย์ทุกระยะนะท่านผู้ชม สีเดิมทั้งคันไร้ตำหนิเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ มาดูแล้วรับรองไม่ผิดหวัง เขาแจ้งว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับยางปีใหม่นะยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวถังสวยมากเข้าศูนย์ตลอดประวัติดีนะฮะ สมุดรับประกันอยู่ครบ มี ในส่วนของฟังก์ชันรถนะครับ มีมี anti lock brake system นะครับ auto brake hold มี Ev mode ด้วยนะท่านผู้ชม โหมดไฟฟ้านะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์จอดนะ แอร์ดิจิตอล แอร์หลังนะครับ วิทยุ ดี วี ดี ยู เอส บี Bluetooth กล้องหลัง พวงมาลัย multifunction Cruise Control นะ มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ ล้อแม็กยางใหม่ มีปุ่มสตาร์ทนะครับ กระจกไฟฟ้า central lock พวงมาลัย power กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เอ บี เอส Airbag รอบคันเบาะหนังแท้นะท่านผู้ชม อันนี้เป็น สมุดคู่มือรถนะครับ เอกสารครบนะ กุญแจ keyless สองดอกนะครับ พร้อมใช้งานท่านผู้ชม ในส่วนของเอกสารนะครับ เดี๋ยวลุงจะลงไว้ในคอมเมนต์นะครับ ท่านผู้ชมก็ถ้าต้องการสนใจมาดูนี่เตรียมเอกสารมา คร่าวๆมาได้ตามที่ลงลงไว้นะครับ ในส่วนของราคานะครับเขาตั้งไว้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งยังเหลืออีก สิบ เดือน ผ่อน หมื่นเจ็ดพัน กว่าๆเจ็ดสิบสอง งวด ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ ช่องทาง YouTube ของลุงนี่แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เจอที่ที่รวมแพทย์มืออาชีพที่ประสานประสบการณ์และความชำนาญเข้าด้วยกัน